วันนี้แอนชวนเพื่อนๆมาหรอยๆกับเมนูขนมจีนหมดโลกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆแอนจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาสากใส่มะเขือยาวกัน พร้อมเคล็ดลับแกงยังไงให้มะเขือสีสวยไม่คล้ำหรอยๆขนมจีนหมดโลแน่นอนค่ะเพื่อนๆก่อนหน้านี้แอนก็ลงคลิปการทำลูกชิ้นปลาสากง่ายๆเอาไว้ทำกินเองที่บ้านให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะคะลูกชิ้นปลาสากทำเองแบบนี้เอาไว้ทำเมนูหรอยๆได้หลายเมนูเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนก็จะทำเป็นเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาสากใส่มะเขือยาวกันค่ะวัตถุดิบสำหรับทำเมนูนี้แอนก็ขึ้นไว้เพื่อนๆแล้วนะคะหวานแล้วก็ไปตั้งหม้อกันเลยใส่เครื่องแกงเขียวหวานตามด้วยเคยลงไปจากนั้นก็ตามด้วยหัวกะทิลงไปทำเมนูแกงเขียวหวานแบบนี้ก็ต้องใช้เป็นกะทิสดนะคะถึงจะร่อยคนเครื่องแกงกับเคยให้ละลายเข้ากันกับกะทิเลยค่ะละลายเข้ากันดีแอนก็จะตามด้วยหางกะทิลงไปกาน้ำกะทิปริมาณตามเครื่องของเราได้เลยนะคะก่อนหน้านี้แอนได้ลงคลิปลูกชิ้นปลาสากก็มีเพื่อนๆแนะนำเมนูนี้กันมาเยอะเลยค่ะนี่ก็จัดให้ตามคำขอเลยค่ะเพื่อนๆพอน้ำแกงเดือดก็ใส่มะเขือยาวลงไปได้เลยนะคะแอนก็จะใส่มะเขือเปราะผสมลงไปนิดหน่อยใส่มะเขือลงไปแล้วก็ใส่กระบวยกดให้มะเขือจมน้ำเลยนะคะวิธีการนี้จะทำให้สีมะเขือของเราไม่คล้ำนะคะแล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นปลาสากลงไปได้เลยค่ะลูกชิ้นปลาสากแบบนี้นะคะเอามาทำได้หลายเมนูเลยค่ะเพื่อนๆใครที่อยากลองทำเมนูลูกชิ้นปลาสากเอาไว้ทำกินเองที่บ้านก็ลองไปดูคลิปที่แอนลงไว้ให้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะยิ่งเอามาทำเมนูแกงเขียวหวานแบบนี้ร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆแอนก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บชิมรสปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวแดงลงไปแล้วก็ตามด้วยใบโหระพากับใบมะกรูดลงไปแค่นี้แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาสากใส่มะเขือยาวของเราก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูสีสันของแกงวันนี้สิคะน่าทานมากๆแล้วเวลาแอนแกงเขียวหวานใส่มะเขือแบบนี้นะคะแอนจะไม่เคี่ยวให้มะเขือสุกนิ่มนะคะเพื่อนเพราะเดี๋ยวเวลาปิดแก๊สมะเขือเขาก็จะสุกอยู่ในหม้อค่ะเวลาเอามากินมะเขือของเราก็จะสุกกำลังดีไม่เละค่ะเพื่อนๆเมนูแกงเขียวหวานก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ